บทที่ ห้าสิบสาม ภรรยาชอบอ่านอะไรแซ่บๆนี่โคตรฟินเลยใช่ไหม ในวงการใหญ่ขนาดนี้แน่นอนว่าเวยป๋อที่จำกัดให้เห็นเฉพาะผู้ติดตามนั้นไม่สามารถปกปิดได้ ในไม่ช้าภาพแคปหน้าจอนั้นก็เริ่มแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในกลุ่มและเว็บบอร์ด พี ยู บี จี ต่างๆนักเขียนคนนั้นก็ได้ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นหลายหมื่นคน ทุกคนต่างเข้ามาคอมเมนต์ล้อเลียนเจ้าของเรื่องที่ต้องอับอายขายหน้าอย่างไม่ไว้หน้า อย่างโหด Unique เด็กน้อยที่ดูใสซื่อคนนี้แอบไปดูอะไรแบบนี้ลับหลังได้ไงเนี่ย ฉันว่าน่ารักมากเลยฮ่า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 นึกภาพไม่ออกเลยว่าเขาจะอ่านจบด้วยความสงสัยและเขินอายขนาดไหน เหยื่อรายที่ N ของซีน่า เอส วี ไอ พี ปรากฏตัวแล้ว น่าอายเกินไปแล้วลูกฉันรู้สึกอายแทน คุณสุดยอดรสชาติอันดับหนึ่งจริงๆแล้วคืนนี้คนที่ต้องอับอายไม่ได้มีแค่ Unique นะแต่รวมถึงคุณด้วย จี้เหวยเองรู้เรื่องนี้ก็เป็นเวลาดึกดื่นหลังจากการฝึกซ้อมเสร็จสิ้น เขากำลังจะเข้าเวยป๋อเพื่อหาอะไรก็ดูตามปกติแล้วก็พบว่าข้อความส่วนตัวของเขาระเบิดขึ้นมาทันที เนื้อหาทั้งหมดเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ลูกรักคราวหน้าอย่าลืมลบประวัติการเข้าชมนะ ประวัติการเข้าชมอะไร จี้เหวยตาขวาเริ่มกระตุกความรู้สึกไม่ดีเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ คลิกเข้าไปในข้อความส่วนตัวแฟนๆทุกคนต่างแนบภาพแคปหน้าจอที่แพร่กระจายไปทั่วอินเทอร์เน็ตมาให้ด้วย จี้เหวยเปิดภาพดูดูอยู่นานถึงหนึ่งนาทีก่อนจะหลับตาลงอย่างสงบ อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็แค่ถูกจับได้ว่าอ่านนิยายอีโรติก ไม่เป็นไร จะไม่เป็นไรได้ยังไง จี้เหวยเอามือกุมศีรษะด้วยความสติแตกดวงตาสั่นเทาแหงนหน้าขึ้นร้องลั่น ประวัติผู้เข้าชมคือฟังก์ชันอะไรกัน เวยป๋อเคยมีฟังก์ชันนี้ด้วยเหรอ นี่ไม่ใช่ฟังก์ชันที่มีแค่ใน คิว คิว Zone เท่านั้นเหรอ แถมแสดงประวัติผู้เข้าชมก็แล้วไปเถอะ เข้าชมบ่อยมาก หมายความว่ายังไง เขาดูบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเถอะจี้เหวยกัดนิ้วทบทวนสถานการณ์เมื่อคืน ดูเหมือนจะจริง หลายครั้งที่เขาอ่านเนื้อหาที่เร่าร้อนเกินไป เขาก็ไม่ได้ที่จะกดออกไปดูอย่างอื่น แล้วสักพักก็คลิกกลับเข้าไปอ่านต่อ จบสิ้นแล้วจบสิ้นแล้วจบสิ้นแล้ว จี้เหวยกลับไปที่หน้าหลักเวยป๋อของตัวเอง ตอนนี้ทำได้แค่ภาวนาให้ภาพนี้ไม่หลุดออกไปนอกวงการ ความเคลื่อนไหวล่าสุดบนหน้าเวยป๋อของเขาคือการรีทวีตวิดีโอกิจกรรมประจำวันของ เอ วี จี ซึ่งน่าจะเป็นสอวี่เซาชิวที่เข้าสู่ระบบแล้วจัดการ ยังไม่ทันคลิกเข้าไปเขาก็พบว่ายอดปฏิสัมพันธ์เพิ่มขึ้นกว่าเมื่อวานถึงสองเท่า อัญประกาศคู่จุดอัญประกาศคู่ จี้เหวยใช้เวลา ห้า นาทีในการทำใจก่อนจะเปิดส่วนคอมเมนต์ มาเช็คอินความอับอาย มาเช็คอินความอับอายบวกหนึ่งแนบภาพแคปให้ด้วย ภาพ คนที่บอกว่าขายจิ้นออกไปให้หมดเลยค่ะทุกคน คราวนี้ของจริงมาแล้ว ถึงลูกรักจะน่าอายมากแต่ฉันก็อยากจะบอกว่าฟินจะตายแล้วค่ะ แม้แต่สุดยอดรสชาติอันดับหนึ่งเองก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ในเวยป๋อของเขาอย่างโจ่งแจ้ง ฉันคือคนเขียนโดจินคนนั้นค่ะขอให้เวยเป่าช่วยบอกฉันได้ไหมคะว่าชอบเรื่องไหนที่สุด ฉันจะเขียนให้คุณอ่านทุกวันเลยค่ะ ชอบขี่ เอ บี โอ แต่งหญิงหรือปิดตาเล่นบนโต๊ะคอมเรื่องไหนดีคะ ฉันเขียนได้หมดเลยนะ เมื่อเห็นข้อความนี้หัวใจของจี้เหวยก็เต้นแรงชั่วขณะถึงขนาดมีความคิดที่จะตอบกลับ ชอบอชอบบ้าอะไรเล่า ยังไม่ทำให้เขาอับอายมากพออีกเหรอ จี้เหวยอยากจะร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตา เขารีบหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วโกรธจัดจนซื้อ เอส วี ไอ พี เป็นเวลาหนึ่งปีให้ตัวเองทันที ลบ เขาจะลบประวัติผู้เข้าชมทั้งหมด วินาทีที่ชำระเงินสำเร็จ แอท เอ วี จี Unique วันนี้ฉันได้อัปเกรดเป็น เอส วี ไอ พี แล้ว สิทธิพิเศษ สี่สิบสาม บวกเปิดศักราชใหม่ของสมาชิก อ่า อะไรกันเนี่ยซื้อแล้วทำไมถึงโพสต์ เวยป๋ออัตโนมัติด้วย จี้เหวยกรีดร้อง คร่ำครวญ ใช้อัตราความเร็วระดับ หนึ่งต่อสี่ ในเกม พี ยู บี จี กดลบในเสี้ยววินาที แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปแล้ว เป็นช่วงที่คนเข้าชมเยอะที่สุดในตอนกลางคืนอยู่แล้ว พวกคนอยากรู้อยากเห็นก็รีบมารวมตัวที่เวยป๋อของจี้เหวยแฟนๆที่ตาไวก็แคปหน้าจอไว้ทันทีแล้วเริ่มล้อเลียนอย่างสนุกสนานในส่วนคอมเมนต์ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า อยากลบประวัติผู้เข้าชมเหรอ ไม่มีทาง เจ้าตัวมาเองแต่ไม่แก้ข่าวกลับมาปกปิดงั้นเหรอ แบบนี้ชอนอต้องจิ้นแล้วนะ ช่วยด้วย อาการรู้สึกอายแทนคนอื่นของฉันจะหายไปเมื่อไหร่เนี่ย ลูกรักนายนี่ซื่อบื้อจริงๆ ขอให้ฉันมีดวงตาที่สามารถมองทะลุหน้าจอไปแอบดูได้ เวยเป่าของเราตอนนี้ต้องหน้าแดงก่ำทั้งตัวแน่ๆ การถูกล้อเลียนไม่สำคัญเท่ากับการที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมยูนิคประวัติผู้เข้าชมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมได้ค่อยๆไต่ขึ้นไปอยู่ท้ายตารางหัวข้อที่ได้รับความนิยม เมื่อความนิยมเพิ่มขึ้นพวกแอนตี้ก็มาอย่างรวดเร็วเช่นกัน ไม่จริงไม่มีใครรู้สึกน่าขยะแขยงบ้างเหรอ อ่านโดจินเพื่อนร่วมทีมเอ็กตัวเอง ถ้าฉันเป็น สอบฉันคงกลัวตายไปแล้ว สอบน่าสงสารจัง ถูกคนแบบนี้ตามตอแย ยังจะขายจิ้นอีกเหรอ ถูก เอส โอ พี แขวกขนาดนี้แล้วยังจะขายอีก เดี๋ยวโดนอีกทีมเช็ดตาราง หนึ่งต่อสี่ก็เงียบเองแหละ สอบทำผิดอะไรในเรื่องนี้ เลิกดึงเขามาเกี่ยวข้องได้ไหม แอท เอ วี จี Club Official สโมสรของคุณปล่อยให้คนแบบนี้มาอยู่ทีมเดียวกับสามีฉันเหรอ จี้เหวยไม่ได้รู้สึกอะไรมากกับคอมเมนต์แย่ๆในใจเขาต้องการเพียงให้ความนิยมลดลงเท่านั้น เขารีบหาข้อมูลวิธีการลบแฮชแท็กร้อยแปดวิธีในทุกแพลตฟอร์ม เพื่อขอให้อินซือเจียอย่าเห็นเวยป๋อนี้ บางทีเขาอาจจะหลับไปแล้ว ตามตารางชีวิตของแฟนหนุ่มที่เหมือนคนสูงวัยของเขา น่าจะไม่เห็นพวกนี้หรอก ต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆ แต่ฟ้าไม่เป็นใจวินาทีต่อมาก็มีจุดสีแดงปรากฏขึ้นในคอมเมนต์ของผู้ที่เขาติดตาม แอท เอ วี จี สอบตอบกลับแอดคอมเมนต์ของแฟนคลับคนหนึ่ง ไม่รู้สึกน่าขยะแขยงและก็ไม่ตกใจหวังว่าทุกคนจะไม่ใช้ชื่อผมไปคอมเมนต์แย่ๆให้ยูนิคผมจะบล็อกทั้งหมด อินซือเจียลงมาตอบเองยิ่งเติมเชื้อไฟให้กับเหตุการณ์น่าอับอายเข้าไปอีก แฟนคลับทีม AVG แฟนคลับซอบ แฟนแฟนทีมอื่นที่มาปั่น และคนทั่วไปที่ว่างๆต่างมารวมตัวกัน โลกภายนอกวุ่นวายแต่แฟนคลับคู่จิ้นของทั้งสองคนก็ฟินจนลืมโลกไปแล้ว อึ้งอึ้งคุณไม่ตกใจคุณก็ดูด้วยใช่ไหมล่ะ รู้ว่าเมียตัวเองชอบอ่านอะไรแซบๆนี่โคตรฟินเลยใช่ไหม พูดมาสิ แอดสุดยอดรสชาติอันดับหนึ่งฉันพบว่าซอฟก็ไม่ได้เปิด เอส วี ไอ พี นะคะคุณนักเขียนพรุ่งนี้อย่าลืมไปเช็คประวัติผู้เข้าชมนะคะ มีเรื่องหนึ่งไม่รู้จะบอกเจ้าของโพสต์ดีไหม ถ้าผู้ติดตามเกินจำนวนที่กำหนดเวยป๋อจะมอบ วี วี ไอ พี ให้ซึ่งสามารถลบประวัติผู้เข้าชมได้เหมือนกัน สรุปคือเขาไม่ต้องเสียเงินหลายร้อยเพื่อเติม เอส วี ไอ พี เป็นปีเลยใช่ไหมคะ ช่วยด้วย ไว้หน้าเวยเป่าบ้างเถอะแบบนี้มันดูโง่มาก จี้เหวยที่ใจสลายอยู่แล้วเมื่อเห็นคอมเมนต์นี้ยิ่งเจ็บปวดหนักเข้าไปอีก เสียเงินไปสองร้อยกว่าบาทแล้วตอนนี้มาบอกว่าซื้อฟรี เขาไม่มีเวลามารู้สึกเสียดายเงินของตัวเอง รีบส่งข้อความหาอินซือเจียทันที เวยเวยโต้วอหน่าย นายอย่าไปซื้อสมาชิกนั้นเด็ดขาดนะ เวยป๋อมีแจกฟรี คำว่ากำลังพิงเด้งอยู่สองสามครั้งแล้วโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมาทันทีราวกับทนไม่ไหว จี้เหวยกดรับสายด้วยความกระวนกระวายใจ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นจากปลายสาย น้ำเสียงแฝงความเหนื่อยล้าเล็กน้อย ทำไมฉันต้องซื้อสมาชิกด้วย นายไปดูเวยป๋อนั้นใช่ไหม ความอับอายที่ถูกจับได้ก็กลับมาอีกครั้ง จี้เหวยพูดตะกุกตะกัก ถ้าดูแล้วจะทิ้งประวัติไว้พรุ่งนี้พวกเขาจะเห็น ใช่ดูแล้ว อินซือเจียหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดช้าๆ ทิ้งประวัติไว้แล้วทำไมนายก็ทิ้งไว้เหมือนกันนี่ อัญประกาศคู่จุดอัญประกาศคู่ จี้เหวยมองไปยังหน้าต่างที่มืดสนิทข้างๆคิดในใจว่าจะกระโดดลงไปอีกรอบดีไหม เมื่อเห็นว่าเด็กหนุ่มไม่ตอบอินซือเจียก็ถามด้วยเสียงต่ำ เพราะงั้น Unique ฉันก็สงสัยเหมือนกันนะ เขาจงใจลากเสียงยาวน้ำเสียงยั่วยวนจนใจเต้น สรุปแล้วนายชอบเรื่องไหนที่สุด ตืดจี้เหวยไม่ลังเลที่จะกดวางสาย วันรุ่งขึ้นเป็นวันที่สอวี่เศร้าชิวกำหนดให้ถ่ายโปสเตอร์สำหรับการแข่งขัน ทุกคนถูกเรียกให้ตื่นขึ้นมาด้วยความงัวเงีย แล้วขึ้นรถไปสตูดิโอถ่ายภาพ ผมง่วงจะตายอยู่แล้ว ต้าสู้ตาปรือ อดนอนแล้วยังต้องตื่นเช้าอีกสิวขึ้นเม็ดเบ้อเร่อจะถ่ายยังไงเนี่ย สอวี่เศร้าชิวพูดอย่างไม่สบอารมณ์ บอกนายแล้วว่าวันนี้ต้องถ่ายรูปไปแข่ง นายไม่ยอมนอนเร็วจะทำอะไร ก็เพราะว่าต้าสู้พูดได้ครึ่งทางสายตาเหลือบไปเห็นจี้เหวยที่กำลังพิงกัปตันทีมหลับอยู่เบาะหลัง อยากจะซุบซิบเรื่องเมื่อคืนแต่ก็ถูกสายตาเย็นชาของซอบจ้องจนต้องหุบปาก ชิ มีแฟนแล้วมันวิเศษนักเหรอต้าสู้พิงพนักเก้าอี้ด้วยความอัดอั้น ลดเสียงลงแล้วพูด ก็ได้ครับผมจะนอนบ้าง สตูดิโอถ่ายภาพเป็นพันธมิตรกับลีกมานานหลายปี พวกเขาคุ้นเคยกับการถ่ายภาพนักกีฬาอยู่แล้ว ทันทีที่ทุกคนลงจากรถก็ถูกจัดให้ไปเปลี่ยนชุดปฏิบัติการพิเศษชุดใหม่ของ ที ยู บี จี ในปีนี้ จี้เหวยที่อดนอนมามากเมื่อคืนจึงรู้สึกง่วงตั้งแต่ลงจากรถ ปิดตาหลับในขณะที่ช่างแต่งหน้าแต่งหน้าให้ แม่เจ้าโว้ย สมาชิกใหม่ของทีมนายคนนี้หน้าตาดีขนาดนี้เลยเหรอ ช่างแต่งหน้ามองใบหน้าของจี้เหวยอย่างละเอียดแล้วหันไปต่อว่าสอวี่เซาชิวอย่างฉุนเฉียว หน้าตาดีขนาดนี้ทำไมไม่พามาถ่ายภาพเปิดตัว จะได้ให้ฉันแต่งหน้าหล่อๆแบบนี้ได้เร็วกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ สอวี่เซาชิวกลอกตา ตอนนั้นเขายังเป็นอาวุธลับของเราอยู่ จะให้ถ่ายภาพเปิดตัวได้ยังไง นายก็ตั้งใจแต่งหน้าดีๆนะนี่คือนักกีฬา E-sport อย่าแต่งหน้าแบบพวกเน็ตไอดอลให้ฉันล่ะ อย่ามาสั่งงานคนอื่น ช่างแต่งหน้าตอบแบบขอไปทีพร้อมกับเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางใบใหญ่ อัญประกาศคู่จุดอัญประกาศคู่ ต้าสู้พูดไม่ออก อาจารย์เมื่อกี้ที่แต่งให้ผมใช้ตัวอย่างในถุงพลาสติกเล็กๆ ช่างแต่งหน้าเริ่มทาเครื่องสำอางบนใบหน้าของจี้เหวยพร้อมกับเหลือบมองต้าสู้ รอยคล้ำใต้ตาของนายจะยาวถึงพื้นแล้ว ฉันพยายามปกปิดยังไงก็ปกปิดไม่มิด ไม่มีแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์เลย พูดจบเขาก็หันกลับไปมองจี้เหวย โอ๊ย ทำไมผิวของคนนี้ดีจังเลย ไม่มีรูขุมขนเลยฉันไม่ต้องใช้ไพรเมอร์หรือคอนซีลเลอร์เลย สบายมาก จี้เหวยไม่คุ้นเคยกับความรู้สึกบนใบหน้า อาจารย์ไม่ต้องแต่งหนามากนะครับ พวกเราจะถ่ายแค่แป๊บเดียวแล้วต้องกลับไปซ้อมแล้ว เดี๋ยวก็เสร็จเชื่อฉันสิฉันเป็นมืออาชีพ เมื่อแต่งหน้าเสร็จม่านด้านหลังก็เปิดออกพอดีเป็นอินซือเจียที่เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว ผู้ชายคนนี้มีไหล่กว้างเอวแคบขาเรียวยาวถูกห่อหุ้มด้วยกางเกงลายพรางเข้ารูป รองเท้าทหารสูงถึงน่องเขาพับแขนเสื้อขึ้นครึ่งหนึ่งเพราะร้อน เผยให้เห็นแขนท่อนล่างที่ได้สัดส่วนและแข็งแรง ทำให้จี้เหวยรู้สึกคอแห้ง มองฉันสิ อย่ามองที่อื่นนะฉันจะถ่ายรูปแล้วโอ้โหนี่เป็นผลงานที่ดีที่สุดของฉันในปีนี้เลย จี้เหวยหันหน้ากลับมายิ้มแห้งๆให้ความร่วมมือกับช่างแต่งหน้าในการถ่ายรูป ถ่ายเสร็จจี้เหวยก็ลุกขึ้นทันทีอดใจรอไม่ไหวที่จะดูชุดทหารของแฟนตัวเอง เมื่อหันกลับไปก็พบว่าอีกฝ่ายยืนอยู่ข้างหลังเขาแล้ว ชุดนี้คุณใส่แล้วดูดีมากเลย จี้เหวยเงยหน้ามองเขาดวงตาเป็นประกาย ถ้าฉันใส่บ้างจะดูดีแบบนี้ไหม อินซือเจียแค่ก้มลงมองเขาไม่ได้พูดอะไร เด็กหนุ่มผิวขาวอยู่แล้วใบหน้าที่ไม่มีตำหนิถูกแต่งด้วยรองพื้นบางๆบลัชออนสีชมพูดวงตากลมโตเหมือนลูกกวางถูกเขียนอายไลเนอร์ให้เฉียงขึ้นทำให้ดูเย้ายวนเหมือนจิ้งจอกตัวน้อยที่สะกดวิญญาณคน สวยจนอยากจะซ่อนไว้ โอ้ยยังไม่ได้ทาลิปสติกเลยน้องชาย ช่างแต่งหน้าค้นหาในกระเป๋าอยู่ครู่หนึ่ง เอาแท่งนี้แหละ สีสังหารผู้ชายมาเร็วเข้ามาเร็วเข้า ไม่ต้องแต่งแล้ว อินซือเจียดึงเขาออกไปอย่างแข็งกร้าวโดยไม่มีเหตุผล จี้เหวยยังไม่ทันได้ตอบสนองก็ถูกจูงมือออกไปไกลกว่าสามฟุต ทำไมล่ะ เสียงถามอย่างร้อนรนดังมาจากด้านหลัง อินซือเจียพูดอย่างขอไปที เขายังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยเดี๋ยวถ่ายรูปไม่ทันเอาแค่นี้แหละ การถ่ายภาพเป็นไปอย่างราบรื่นด้วยเหตุผลส่วนตัวบางอย่างที่พูดไม่ได้ อินซือเจียจึงพาจี้เหวยไปล้างเครื่องสำอางทันทีที่ถ่ายรูปเสร็จ แย่จริงๆ ช่างแต่งหน้าเสียใจอย่างสุดซึ้ง ผลงานสวยๆแบบนี้ทำไมถึงมีอายุสั้นจัง จี้เหวยเองก็ไม่ชอบให้มีเครื่องสำอางอยู่บนใบหน้า เขายิ้มขอโทษช่างแต่งหน้าแล้วไปห้องน้ำกับอินซือเจียเพื่อล้างเครื่องสำอางบนใบหน้า นอนกี่โมงเมื่อคืน จี้เหวยเช็ดหยดน้ำบนใบหน้าเงยหน้าขึ้นก็ได้ยินคำถามเสียงทุ้มต่ำของอินซือเจีย เหตุการณ์น่าอับอายกลับมาฉายซ้ำในหัวอีกครั้ง ทำให้จี้เหวยรู้สึกอายจนหนังศีรษะชา เขามองอินซือเจียอย่างละห้อย วางสายจากคุณแล้วก็นอนเลยครับ โกหกความจริงคือเขาทำใจแล้วอ่านตอนใหม่ที่เพิ่งอัปเดตจนจบถึงได้นอน เหรอ อินซือเจียยื่นมือไปเช็ดหยดน้ำที่ติดอยู่บนขนตาของจี้เหวยโดยไม่ได้บอกว่าเชื่อหรือไม่แล้วจูงมือเขาออกไป คราวหน้าอย่าลืมบอกฉันนะว่าชอบเรื่องไหนที่สุด จี้เหวย จะหยุดถามคำถามนี้ไม่ได้เลยหรือไงทีที ตอนบ่ายมีการนัดซ้อมแข่งทุกคนกลับมาที่ฐานทันทีโดยไม่ได้อยู่ที่สตูดิโอนาน และเริ่มฝึกซ้อมทันที ตลอดทั้งวันการถ่ายรูปและการฝึกซ้อมยุ่งมากจนไม่มีเวลาหยุดพัก ทุกคนเหนื่อยล้าจนแทบหมดแรง พอถึงสามทุ่มต้าสู้เป็นคนแรกที่ทนไม่ไหวร้องไห้ฟูมฟายตำหนิ จะอ้วกแล้วครับซ้อมแข่งสามรอบไม่เคยได้เข้าวงเลยสักครั้ง พี่ชิวแกล้งผมใช่ไหม ตั้งค่าแผนที่ให้ทำลายกำลังใจเพื่อนร่วมทีมเหรอครับ จี้เหวยที่ขาดการนอนหลับก็เริ่มตาลาย แต่มิได้ลืมที่จะแก้ไขต้าสู้ สี่รอบต่างหากอีกรอบวิ่งเข้าวงไปเก้าร้อยเมตร การเดินทางอันมืดมิดเพื่อเข้าวงยังคงฉายซ้ำในสมอง ต้าสู้หันกลับไปพูดอย่างอาฆาต ที่ชิวผมไม่อยากเห็นไอดีเพื่อนร่วมทีมแล้วครับผมจะเล่นแมตช์บันเทิงคนเดียวสักสองสามรอบได้ไหมครับ ก็ได้ก็ได้ สอวี่เศร้าชิวถูกรบกวนจนต้องยอม งั้นพรุ่งนี้ค่อยมาทบทวนคืนนี้ฝึกซ้อมกันเองใครที่ยอดสตรีมเดือนนี้ยังขาดอยู่ก็ไปเก็บชั่วโมงซะ พวกที่ขาดเยอะเกินไปก็ช่างมันเถอะ พวกที่ขาดเยอะเกินไป หมายถึงคู่รักทั้งสองคนจี้เหวยลุกขึ้นจากที่นั่งอย่างรู้สึกผิด ตั้งใจจะไปเอาขวดนมที่ห้องครัวมาดื่ม จ้องคอมพิวเตอร์มาทั้งบ่ายจี้เหวยลุกขึ้นแล้วรู้สึกเซไปเซมาเล็กน้อย เกาะราวบันไดขึ้นไปชั้นบนอย่างอ่อนแรง ต้องไปออกกำลังกายแล้วเขาคิดในใจขณะเดินไปถึงห้องครัว หาตู้วางนมชั้นบนอย่างงัวเงียหยิบนมกล่องหนึ่งแล้วหันหลังกำลังจะเดินออกไป ปัง ด้วยความประมาทจี้เหวยก็โขกศีรษะเข้ากับประตูตู้ที่ลืมปิดไว้ เจ็บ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  จี้เหวยตื่นเต็มตาด้วยความเจ็บปวด คลึงหน้าผากจนน้ำตากลอเบ้าภาพด้านหน้าพร่ามัว บริเวณที่กระแทกเริ่มร้อนและแข็งขึ้น จนสุดท้ายก็บวมเป็นตุ่มเล็กๆเขากุมหน้าผากลงมาชั้นล่างในใจเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าตัวเองต้องดวงซวยอย่างแน่นอนในช่วงสองวันนี้ ในห้องฝึกซ้อมอินซือเจียเพิ่งดูภาพรีเพลย์การถูกกำจัดจบก็พบว่าจี้เหวยที่ขึ้นไปเอานอมาดีมาดีกลับลงมาพร้อมกับน้ำตากลอเบ้าและกุมศีรษะไว้แน่น เป็นอะไรเขาขมวดคิ้วแล้วเดินไปหาอย่างรวดเร็ว หัวโขกนะจี้เหวยกุมศีรษะไว้แน่นมันบวมขึ้นมาคุณอย่าดูนะตอนนี้ฉันต้องดูเหมือนสัตว์ประหลาดแน่ๆพูดจบก็ยิ่งรู้สึกน้อยใจดวงตาแดงก่ำเพราะความเจ็บปวดวันนี้ฉันโชคร้ายจริงๆแฟนหนุ่มจะอ้อนก็ต่อเมื่อรู้สึกอ่อนแอเท่านั้นอินซือเจียก้มลงมองเขาแล้วลูบมือที่จี้เหวยกุมศีรษะไว้อย่างสงสาร ไม่หรอกขอดูหน่อยได้ไหมต้องทายาจี้เหวยที่ได้สติก็รู้สึกว่าตัวเองทำตัวเกินเหตุไปหน่อยจึงค่อยๆเลื่อนมือออก ไม่เป็นไรไม่ร้ายแรงอินซือเจียก้มลงจูบที่บาดแผลของเขาแค่บวมเล็กน้อยพรุ่งนี้ก็น่าจะยุบแล้ว อืมเมื่อรู้ว่าไม่เป็นไรจี้เหวยก็รู้สึกโล่งใจขึ้นเล็กน้อยซบหน้าอกของอินซือเจียอยู่ครู่หนึ่ง ซบได้ไม่นานเขาก็รู้สึกว่ามีแรงดึงที่ท้ายทอยอีกคนหมุนตัวเปลี่ยนทิศทางของเขา ทำไมเขากำลังจะเงยหน้าขึ้นก็ได้ยินแฟนหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา เกมไม่ตั้งใจเล่นมาดูอะไร อินซือเจียสังเกตเห็นสายตาที่มองมาจากด้านหลังตั้งแต่จี้เหวยเข้ามากอดแล้ว ต้าสู้ที่นั่งอยู่ตรงเครื่องคอมพิวเตอร์หันกลับมามองพวกเขาสามสิบครั้งในหนึ่งนาทีทำให้ไม่สนใจไม่ได้จริงๆเขาไม่ต้องการให้แฟนของเขาถูกคนอื่นเห็นในสภาพนี้จึงซ่อนเขาไว้ในอ้อมแขนอย่างไม่พอใจเล็กน้อย ต้าสู้พยายามจะพูดหลายครั้งแต่ก็กลืนคำพูดกลับเข้าไปพลางมองคู่รักที่อยู่ด้านหลังอย่างรู้สึกผิดพยายามหาคำพูดที่ไม่ทำให้ถูกด่า เออนั่นฉันกำลังไลฟ์อยู่นะ